คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดียามดึกนะครับคุณผู้ฟัง ในคืนวันศุกร์แบบนี้ ผู้ฟังออกไปทานข้าวหรือไปสังสรรค์กับเพื่อนๆหรือครอบครัวที่ไหนกันหรือเปล่าครับ หรือมีใครได้ไปเข้ากลุ่มสามัคคีธรรมมาหรือเปล่าครับ สามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผมและผู้ฟังทุกท่านใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เวลานี้เราก็ผ่านเดือนมีนาคมมาเกินครึ่งเดือนแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเจอกับปัญหาบางอย่าง ความเหนื่อยใจจากการงาน ความสัมพันธ์ที่ทำให้หัวใจของเราอ่อนล้า หรือบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะของปัญหาเศรษฐกิจ ที่ทำให้เราต้องประหยัดอดออมไปจนถึงสิ้นเดือนใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น เราต้องทำได้ครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังให้กับเรา พระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอในทุกสถานการณ์ และพระองค์จะพาเราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ สำหรับคืนนี้อยากหนุนใจผู้ฟังด้วยพระธรรมข้อหนึ่งครับ มาจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่เก้าครับ บอกว่า เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอม และผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี อีกครั้งนะครับ เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอม และผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี ใช่แล้วครับ ผู้ที่กระหาย ผู้ที่หิว พระเจ้าจะให้เขาอิ่มเอมและหนำใจด้วยของดี ถึงแม้ว่าในเวลานี้เศรษฐกิจอาจจะดูแย่ แม้ค่าครองชีพกับรายได้ของเราอาจจะไม่สอดคล้องกัน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงปล่อยให้เราอดอยากครับ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะ เราจะไม่ขัดสน และเมื่อเราหิวกระหาย พระเจ้าจะให้เราอิ่มเอมด้วยของดี อาเมนครับ ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านหรือเกือบทุกท่านเลย ต้องเคยมีประสบการณ์กับการจัดเตรียม และการเลี้ยงดูอันดีเลิศของพระเจ้า ในเวลาที่ดูเหมือนจะไม่มี แต่พระองค์ก็ได้ประทานให้อย่างอัศจรรย์ และพระเจ้าไม่ได้ดูแลเราแค่เรื่องฝ่ายร่างกายเท่านั้นนะครับ พระองค์ทรงใส่ใจในความรู้สึก ลงลึกไปถึงจิตวิญญาณของเราด้วย ถ้าหากเวลานี้หัวใจของคุณกำลังหมดแรง ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหงา เศร้า หรือผิดหวัง ทุกสิ่งที่คุณเป็น ทุกความรู้สึกของคุณ ขอให้มั่นใจนะครับว่า พระเจ้าทรงห่วงใยคุณ และพระองค์พร้อมจะเป็นแหล่งสันติสุขในชีวิตของคุณ พระเจ้าสามารถช่วยให้หัวใจที่อ่อนล้าของคุณกลับมายินดีขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ขอเพียงคุณเข้ามาหาพระเจ้า ระบายสถานการณ์ ความรู้สึกที่คุณเจอ เล่าให้พระเจ้าฟัง และขอพระเจ้าเพิ่มเติมกำลัง ขอพระเจ้าเป็นคำตอบ ขอพระเจ้าช่วยปลอบโยนหรือแบกภาระของคุณ พระองค์พร้อมที่จะเป็นผู้นั้นที่เติมเต็มชีวิต และทำให้หัวใจที่อ่อนแรงของคุณกลับมามีกำลังและสันติสุขได้นะครับ พระเจ้าไม่เคยช้าและไม่เคยสาย พระเจ้าทันเวลาเสมอในทุกสถานการณ์ และพระเจ้าจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปในชีวิตของคุณครับ สำหรับก่อนนอนคืนนี้ ถ้าผู้ฟังมีเรื่องที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับพระพร หรือการช่วยกู้ที่พระเจ้าทรงทันเวลาในชีวิตของคุณ ก็สามารถแบ่งปันและเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ จะสั้นจะยาวก็สามารถแบ่งปันได้ครับ อยากบอกว่าผมเองได้รับคำหนุนใจจากผู้ฟังหลายท่าน ทั้งที่พิมพ์มาใต้คอมเมนต์และทางข้อความส่วนตัวเยอะมากเลยครับ ขอบคุณผู้ฟังมากนะครับ ที่เมื่อผู้ฟังได้รับพระพรแล้ว ผู้ฟังยังแบ่งปันออกไปให้กับคนอีกมากมาย พระเจ้าทรงได้รับเกียรติผ่านการแบ่งปันของผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันก่อนนอนนะครับ และถ้าผู้ฟังมีเรื่องที่อยากให้อธิษฐานเผื่อเป็นการส่วนตัว ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราทางหน้าเพจได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube และช่อง Facebook ของเราด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำตอบในคำอธิษฐานที่พระองค์ประทานให้เรามา ขอบพระคุณที่พระองค์ช่วยเราไกล่เกลี่ยปัญหามากมาย ทั้งที่ผ่านเข้ามาและที่เกิดจากตัวเราเอง ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงอวยพรเราเสมอ และทรงช่วยเราเสมอ ในเวลานี้เราอยากสารภาพกับพระองค์ ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเองได้ทำสิ่งที่ไม่น่ารัก หรืออาจเผลอทำให้เพื่อนของเราต้องเจ็บปวด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ เราได้พูดบางอย่างที่ไม่น่ารักต่อคนที่เรารัก และเรารู้สึกเสียใจและเสียดายช่วงเวลาดีๆ เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ เราอยากจะเป็นที่รักของทุกคน เราอยากจะมีชีวิตที่สำแดงความรักของพระองค์ต่อผู้อื่น เวลานี้เราได้กลับใจแล้ว เราได้สำนึกผิดแล้ว และเราอยากขอโทษพระองค์ เราอยากขอการอภัยจากพระองค์ และขอพระองค์ประทานการเยียวยาให้แก่ผู้ที่เราได้ทำให้เขาต้องเจ็บปวด ขอพระองค์ประทานสันติสุขให้กับเขา และเมื่อเวลาของพระองค์มาถึง ขอทรงประทานการคืนดีแก่เราและเขาด้วยพระเจ้า และขณะเดียวกัน เราอยากทูลขอการอวยพรมากมายจากพระองค์ให้เทลงมาในชีวิตของพวกเขาด้วย และพระเจ้าครับ คืนนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน และขอพระองค์ใช้ GodnightGoodnight เป็นสื่อกลางที่จะประทานคำหนุนใจ ประทานพระพร และประทานคำตอบสำหรับคำอธิษฐานของผู้ฟังทุกคน ขอพระเจ้าทรงนำให้ผู้ฟังได้ยินสิ่งที่พระองค์กำลังตรัสกับพวกเขาแต่ละคนเป็นการส่วนตัว และขอให้ผู้ฟังทุกคนจะพักผ่อนในช่วงวันหยุดนี้อย่างเป็นสุข อธิษฐาน สรรเสริญ และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ